สวัสดีเพื่อนๆจ๋าแก๊งนางฟ้าจะขยาย มีผู้ชายรุมตอมกันทั้งเหนือใต้ประเดี๋ยวคนนู้นก็เขามาจีบประเดี๋ยวคนนี้ก็เขามาจีบฉันก็ยังขมิบความสาวไว้ จะโทษผู้ชายก็ไม่ได้ซะด้วยเป็นเพราะเรามันสวยเกินไป สวยเช้าสวยสายสวยบ่ายสวยเย็นสวยเน้นเน้นยันรอบมิดไนท์ ฉันสวยแท้ๆพ่อแม่ฉันทำไม่ได้ศัลยกรรมเลยทั้งร่างกายไม่มีของเทียมเลยสักทีแม้แต่ตรง จะดูไหมวันนี้เพื่อนต้องรับรู้ที่นั่งอยู่ควรฟังให้ไว แบบจำลองการสื่อสารมีอยู่หลายด้านมากมายคราวนี้นางฟ้ามาทั้งทีสวยๆอย่างนี้ไม่ใช่กะที่ไหน
ไม่ใช่กะหรี่ที่ไหน
เอะอะนอกเรื่องมาก็เยอะ แบบเลอะเทอะแล้วก็มากมายแบบจำลองของชแลมคือมีสิ่งแทรกแซม หลากหลายการสื่อสารแบบวงกลม ค่อยๆจำเดี๋ยวเป็นลมตาย
เดี๋ยวเป็นลมตาย
ผู้ส่งสารเข้ารหัสผู้รับสารซัดถอดรหัสได้ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ผู้รับสารจะว่องไวสะดวกรวดเร็วเข้าใจทันทีรู้เรื่องทั้งหมดนี้ก็สบายเอชาเอชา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 
เอชาชาชา ชาชาชาหน่อยแน่เอ
น้อยแม่ เอ่ย
ย
อันดับต่อไปคือตัวอย่างรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ช่างมันปะไร มีผัวหรือยัง
อ๋อมี
พูดอย่างนี้ไม่น่าจะมีได้
นี่ผัวฉันนะมันรักฉันไม่เคยออกจากบ้านไปไหน
ฉันก็มีเดี๋ยวก็มานี่นาฬิกากี่โมงไหม
นาฬิกาฉันเดินไม่ตรง ตอนนี้สามโมงกับสี่บ่าย
อะไรวะนี่คือตัวอย่างสั้นๆถามกันถามกันแล้วเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้แค่สามนาทีจะเอาอะไรมากไปหากไม่เข้าใจลองศึกษาเอง